แมงบ่งมันกิน
ยาย
แสดงว่าคนกินได้
ยายจ๋า
คนกินได้
เป็นไก่คลอดแหละ โอ้ พี่น้องคะ สุขใดไหนเล่าจะเท่าบ้านเรานะคะเนาะ อยู่แบบบ้านๆ อยู่จั่งซี้มีความสุขที่สุดเลยค่ะพี่น้อง สุขใดไหนเล่าจะเท่าบ้านเราอีหลีค่ะพี่น้อง บรรยากาศ นอนเว็น ไกวเปล ฟังเสียงหมากกะแลง หมากกะโลงควาย ก็บ่ได้แย่นะพี่น้อง นางว่าโอเคเลย นางอยากกลับแต่บ้าน ฮอดเสาร์อาทิตย์อยากกลับแต่บ้านค่ะพี่น้อง อยากมาแต่นา มาสูดอากาศให้เต็มปอด แล้วจั่งไปสู้งานในเมืองใหม่ สุขเกินกว่านี้หาไหนพี่น้อง เตรียมไว้สร้างไว้เด้อค่ะพี่น้อง สุขใดไหนเล่าจะเท่าบ้านเราค่ะ ยายเล่นใหญ่มาก กินทั้งตะกร้าเลยดูสิ
เขาไม่ด้วยอ่ะ
อาจารย์มา
ของแท้เลยเนี่ยยาย เยี่ยมมากๆ แบบนี้แหละ ไม่ต้องใส่หรอก ใส่แบบนี้เลย แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ
ดมให้ยาย เพราะยายกินตะกร้า
ความสุขของผู้เฒ่าผู้แก่ แบบฮ้อน
ๆ เดี๋ยวแม่จะแคะเพื่อ
แม่จะแคะเพื่อ
เขื่อนไหนแม่
เขื่อนไหน มันมีเขื่อนไหนอ่ะ เดี๋ยวแม่เสิร์ชก่อน แม่ถามเพื่อนก่อนว่ามีที่ไหนเที่ยวบ้าง
เดี๋ยวขอแม่ให้ไปไกล
ฮะ ที่ไหนลูก ไปเสิร์ช
อัน
เสิร์ชสิลูก เสิร์ชสิ
ค่อยตัด
แต่ว่าคนมันเยอะ ไม่ดี ไม่ดี
เอาหญ้าไว้
เอามันเยอะก็ดีแล้วมีเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ พี่น้อง
ปลูกใส่หม่องเดียวกันเบิด
ยายกินทั้งตะกะตาเลยค่ะพี่น้องคุณนะ
เอาตะกร้าเข้าไปด้วย
ปลูกเองบ่ยาย
ปลูกเอง
ปลูกเองกินเองนักเลงพอ
ปลอดสารพิษด้วย
เพิ่นนะ
ฉีดยาก็บ่ได้ฉีด
เพิ่นนะ
ถ้าฉีดยามันก็จะไม่ปลอดสารพิษใช่ไหมยาย
โอเค
ยาย ถ้าไม่ฉีด
มาเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวโพดยาย
แมงบ่งมันกิน
ยาย
แสดงว่าคนกินได้
ยายจ๋า
คนกินได้
ยาย ถ้าฉีดยา ถ้าฉีดยา
ถ้าฉีดยาแมงบ่งมันก็สิบ่เจาะ
มันก็ปลอด
อันนี้ปลอดสาร 100%
อันนี้
ดูจากแมงบ่งเจาะว่ะ
เริ่มพุ่งออกมาหลายแล้วนะ
ใส่พ่อเบิ่งหม่องใดมัน พ่อเบิ่งท้อง
เออ นมมันก็ มันหดขึ้นแล้วบาดนี้มันได้ตึงขึ้นมาเลยบาด
โอ้
นี่ได้กี่
ใส่
นมเท่านี้ได้กี่ บาดนี้อันนี้มันยุ่ม มันย่านคนบ่ายของมันตัวนี้
อ๋อ มันตึงเนาะ เออ มันก็ส่งใหญ่ นี่บ่ไอ้หมี ไอ้หมี โอ้ สวยเด้ล่ะพ่อ
โอ้ย โอ้ย สมองขายกินเนาะ
จ้า ลูบหน่อยค่ะ เป็นไก่คลอดแหละ คนสวยท้องค่ะ